สวนตอนเช้า อ่า อาหาร
ครัวเปิดนอกบ้าน ครัวโบราณสมัยก่อน
ปลาทู <laughs> นี่คือมื้อเช้าของเราในวันนี้นะคะ เวลาเจ็ดโมงสิบห้านาที อาหารเช้าเรากินแปดโมงเช้านะ เมื่อเช้าที่เขาเตรียมไว้ ว้าว นี่คือน้ำพริกที่ตำเมื่อเช้านะ และนี่คือผักสวนครัว เดี๋ยวเขาจะจัดโซนอาหารเช้านะคะ เข้าไปไปก่อน
ก็จับเอาเนาะ
อืม
ไอเด็กนั่นมันหยิบเต้าหู้ให้ผิดไม่กล้าบอกว่ามันหยิบให้ผิดกูไม่จะด่า
<laughs> จะมาชิมพะโล้ที่ป้าหม่องทำนะคะ ชิมพะโล้ อืม แต่จะหวานไปนิดนึงชอบหวานป่ะ
หวานเหรอ
หวานไปนิดนึง แต่ก็ ลดได้แล้วเครื่องเทศโอเค อาจจะหวานไปนิดหน่อย เต้าหู้นี่คือ เต้าหู้ให้เด็กกิน โอ้โห ดูหมู ดูหมูสามชั้นสิ ให้ดูเนี่ย อือหือ แล้วไข่ ผัก ปลาทูทอด